สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ กับผม นายสมุทร ดีขัน
ดิฉันนางสาวมินตา บุญรักษ์ค่ะ
ผมนายธนวัฒน์ ประสานทรัพย์ครับ
ผมนายจิรวัฒน์ สิทธิโชติครับ วันนี้พวกเราจะมาทำวิดีโอสาธิตการทำโบกาชิ ภายใต้โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน วัสดุและอุปกรณ์นะครับ มูลสัตว์แห้ง แกลบดิบ รำละเอียด จุลินทรีย์ อี เอ็ม กากน้ำตาล แล้วก็น้ำสะอาดครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ หนึ่ง ใส่มูลสัตว์แห้งลงไป หนึ่งส่วน สอง ใส่ลำละเอียดลงไป หนึ่งส่วน สาม ใส่แกลบดิบลงไป หนึ่งส่วน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับส่วนผสมของน้ำนะครับ หนึ่ง เตรียมน้ำสะอาด สิบ ลิตร สอง ใส่จุลินทรีย์ อี เอ็ม ยี่สิบ ซีซี หรือ สอง ช้อนโต๊ะครับ สาม ใส่กากน้ำตาล ยี่สิบ ซีซี หรือ สอง ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันครับจากนั้นให้นำน้ำมาผสมกับของแห้งที่เราเพิ่งทำไปนะครับ ความชื้นที่เราต้องการเพียงแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าช่วงในการทำงานของจุลินทรีย์ มันจะไม่ให้แฉะ ถ้าแฉะมันจะอยู่ไม่ได้ครับ พอเสร็จแล้วก็นำปุ๋ยใส่ไว้ในกระสอบ แล้วก็นำไปวางไว้ตรงที่ไม่ชื้น ไม่แฉะ ไม่โดนแดด ไม่โดนฝนแล้วก็หมักไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เพียงเท่านี้ปุ๋ยเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือสูตรการทำโบกาชินะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับพืชผักหรือต้นไม้เล็กๆที่เราอยากให้มันเติบโตได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้น เราสามารถนำไปใช้ได้ครับ แล้วก็โบกาชิสามารถลดต้นทุนลดรายจ่ายให้กับเกษตรกรได้ เพราะว่าวัตถุดิบส่วนมากนำมาจากธรรมชาติครับพวกเราขอจบการนำเสนอการทำสูตรโบกาชิไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ